สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับของตัว Google นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับ หรือว่าจะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานของทุกๆท่านก็ได้นะครับ วันนี้มีแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งนะครับของตัว Google นะครับ ซึ่ง น่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามแล้วก็แนะนำวิธีการติดตั้งและก็ใช้งานกันในตัวมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนของทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ทุกท่านก็ต้องมีตัวสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่ามือถือนะครับที่พร้อมที่จะติดตั้งแอปพลิเคชัน หรือว่าตัวแอปต่างๆนะครับลงในมือถือของท่านได้นะครับ หากท่านยังไม่มีพื้นที่เพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนะครับที่ผมแนะนำวิธีการล้างไฟล์ขยะนะครับในตัวแอปพลิเคชัน Line หรือว่าล้างไฟล์ขยะที่เป็นในส่วนของตัวประวัติของการแชทต่างๆนะครับของแอปพลิเคชัน Line นะครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์นะครับแล้วก็ทดลองใช้งานนะครับในส่วนของการเตรียมพื้นที่นะครับสำหรับการติดตั้งแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับในสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือของทุกๆท่านนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทาง Google เองนะครับ เรียกว่าสร้างขึ้นมานะครับสำหรับให้ทุกท่านนะครับนำไปใช้งานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้เรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Play นะครับ Google Play นะครับแต่ว่าเป็น Google Play ประเภท Play Book นะครับหรือว่าเรียกว่าเป็น Google Play หนังสือนะครับ เราจะเริ่มต้นที่ตัว Play Store นะครับ เริ่มเลยนะครับ ให้เลือกไปที่ Play Store นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่หน้าจอของตัว Play Store นะครับ ให้เลือกค้นหานะครับ Google นะครับ Play ครับ แล้วก็เป็น หนังสือนะครับ ปรากฏหน้าจอแล้วนะครับ เลือกนะครับ Google Play หนังสือนะครับ ในตัว Google Play หนังสือนะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมเอาหนังสือนะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น e-book นะครับ ในเรื่องของคู่มือ การเรียนการสอนนะครับ หรือว่าองค์ความรู้ต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวนิยาย หรือการ์ตูนนะครับ หรือว่าหนังสือเกี่ยวกับ เศรษฐกิจและทั้งหลายนะครับ บรรจุรวมไว้ที่ Google Play นะครับ แล้วก็ มีหนังสือที่สามารถให้ท่านดาวน์โหลดนะครับ ลงมาแล้วก็อ่านนะครับในสมาร์ทโฟนของท่านได้อย่างสะดวกนะครับ มีทั้งแบบที่ฟรีนะครับ แล้วก็แบบไม่ฟรีที่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการซื้อหนังสือนะครับ ที่จะนำมาอ่านในตัวสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ แต่ไม่แพงแน่นอนนะครับ และก็มีหนังสือหลากหลายมากนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานนะครับ หรือว่าการเรียนการสอนของคุณครูหรือผู้สนใจได้นะครับ เริ่มต้นในการติดตั้งเลยนะครับ เลือกไปที่ติดตั้งนะครับ การติดตั้งจะใช้พื้นที่ประมาณ 9.1 เมกะไบต์นะครับ เลือกติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ ตัว Google Play หนังสือก็จะติดตั้งลงไปในตัวสมาร์ทโฟนของทุกๆท่านนะครับ ในการติดตั้งก็จุดสำคัญก็คือเรื่องของพื้นที่นะครับ ในตัวสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ จะต้องเพียงพอนะครับในการติดตั้งลงไปนะครับ เลือกไปที่เปิดนะครับแอปพลิเคชัน Google Play หนังสือนะครับ พอท่านเลือกเปิดนะครับ ในส่วนของการเปิดในตัวของ Google Play นะครับ ถ้าท่านมี Account ของตัว Gmail อยู่หลายตัวก็เลือก Account ที่ท่านเปิดใช้งานนะครับ เลือกมาสัก1ตัวนะครับ1 Account นะครับ อย่างในเครื่องผมนี่ก็มีอยู่ 2-3 Account นะครับ ผมก็เลือกมา1 Account นะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ในส่วนของหน้าจอของตัว Google Play นะครับ ในการค้นหาหนังสือนะครับประเภทต่างๆนะครับ มันก็จะมีหนังสือให้เลือกนะครับ มีประเภทนะครับ ค้นหาตามประเภทได้นะครับ หนังสือที่ขายดี หนังสือมาใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการ์ตูนนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปเปิดแล้วก็ดูว่ามันมีลักษณะหนังสือประเภทไหนบ้างนะครับ ทีนี้ผมมีวิธีการก็คือเราใช้วิธีการค้นหานะครับ สมมุติว่าคุณครูหรือผู้สนใจอยากจะค้นหาหนังสือประเภทที่เป็นฟรีนะครับ ก็สามารถจะค้นหาได้นะครับ พิมพ์คำว่าฟรีนะครับ แล้วก็เลือกค้นหานะครับรอสักครู่นะครับ Google Play หนังสือก็จะค้นหานะครับ ตัวหนังสือนะครับ ที่เปิดบริการให้ดาวน์โหลดลงมาอ่านได้ฟรีๆนะครับ ซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะลองดาวน์โหลดนะครับ ตัวหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้นะครับ บทที่1นะครับ Free English Lesson 1 นะครับ เลือกเลยนะครับ พอเราเลือกนะครับ ก็จะมีเมนูให้ท่านเลือกนะครับ ซึ่งระบบก็จะดาวน์โหลดไว้ที่ตัวห้องสมุดนะครับของแต่ละท่านนะครับ ก็คือในสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับ เราก็เลือกที่เพิ่มในห้องสมุดนะครับ เลือกเลยนะครับ ระบบก็จะดาวน์โหลดนะครับ หนังสือฉบับนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้ลงมาสู่สมาร์ทโฟนของท่านนะครับ พร้อมกับเปิดนะครับลักษณะของการอ่านนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ อ่านโดยการสไลด์นะครับ สัมผัสที่หน้าจอนะครับ สไลด์ในแต่ละหน้านะครับของตัวหนังสือนะครับ ก็จะมีวิธีการแนะนำว่าการอ่านจะง่ายขึ้นในแนวนอนนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ คลิกสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ ให้ปรับลักษณะของแนวนอนนะครับ แบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถจะอ่านหนังสือตรงนี้นะครับ ในส่วนของแนวนอนได้เต็มหน้าจอนะครับ ทีนี้ผมคลิกกลับเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ในหนังสือก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นหนังสือ e-book นะครับ ท่านสามารถจะเปิดนะครับ สไลด์เลื่อนอ่านนะครับ ทีนี้ในตัวหน้าจอสมาร์ทโฟนนะครับ ตัว Google Play หนังสือเนี่ยนะครับ ก็จะ ปรับหน้าจอของท่านให้เหมาะสมกับการอ่านหนังสือนะครับ หน้าจอของท่านก็จะมีแสงสว่างที่ลดลงไปเล็กน้อยนะครับ เหมือนกับว่าเรากำลังอ่านหนังสือจริงๆ ฉบับจริงๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่สายตาท่านไม่เสียด้วยนะครับ เวลาอ่านหนังสือนะครับ ผมก็จะเปิดอ่านให้ดูนะครับ เหมือนเราเปิดหนังสืออ่านทั่วไปนี่แหละนะครับ ทีนี้ถ้าท่านอยากจะกลับไปที่ค้นหาหนังสือนะครับ ท่านก็ แตะไปที่หน้าจอของสมาร์ทโฟนท่านนะครับ2ครั้งนะครับ เพื่อที่จะกลับไปสู่หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ปุ่มกลับนะครับ จะมีปุ่มด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ กลับไปสู่หน้าจอหลักนะครับ ท่านก็สามารถที่จะค้นหาหนังสือนะครับ เล่มอื่นๆนะครับ ที่อยู่ใน แคตตาล็อกของตัว Google Play หนังสือตรงนี้นะครับ หนังสือแต่ละเล่มนะครับ อาจจะมี เรียกว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ บางเล่มก็จะมีราคา สำหรับการที่จะต้องดาวน์โหลดมาอ่านนะครับ ท่านก็สามารถเลือกประเภทของหนังสือต่างๆพวกนี้ได้นะครับ ดูหนังสือขายดีที่สุดลองเลือกดูนะครับ ก็จะมีหนังสือประเภทต่างๆนะครับ ที่เป็นหนังสือขายดีที่สุด นอกจากนั้นก็ยังมี หนังสือที่เป็นประเภทที่ ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ ก็คือฟรียอดนิยมนะครับ ตรงนี้ ท่านก็สามารถจะเลือกดูได้นะครับ สมมติเราเลือกนะครับ ฟรียอดนิยมนะครับ ก็จะมีหนังสือต่างๆนะครับ ที่เป็นฟรีให้เราได้อ่านนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ โปรแกรมต่างๆนะครับ หรือเรื่องของ ท่องเที่ยวนะครับ หนังสือสวดมนต์ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นหนังสือ เกี่ยวกับการ์ตูนนะครับ หนังสือนิยายนิทานต่างๆ ให้ท่านเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะเห็นว่าตัว Google Play Play Store หรือว่า Play อ่านหนังสือเนี่ยนะครับ Playbook เนี่ยนะครับ Google Playbook เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านมากนะครับกรณีที่ท่าน ไม่สามารถจะออกไปที่ไหนเนี่ยนะครับยังมีปัญหาเรื่องของไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับ ระบาดอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานนะครับ แล้วก็โหลดหนังสือนะครับมาอ่านนะเตรียมรอไว้นะ เตรียมรอไว้เผื่ออนาคตนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการที่ต้องให้เราได้ สอนหนังสือแบบออนไลน์นะครับ สอนแบบผ่านระบบ video conference อย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้เตรียมพร้อมในอนาคตนะครับ ส่วนเทคนิควิธีการอื่นๆนะครับที่ จะนำมาใช้ในการเรียนการสอน หรือว่าประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปอื่นๆที่จะมีขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหากชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม Subscribe นะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้พัฒนาหรือว่าสร้างคลิปการเรียนการสอนที่ น่าสนใจต่างๆนะครับ มานำเสนอให้กับคุณครูหรือผู้สนใจทุกๆท่านนะครับ ได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และก็ในการเรียนการสอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ